ครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆช่อง SL JranPay กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเอ่อ map Minecraft One Block นะครับผมใช้ได้กับทั้ง Minecraft ที่ซื้อและ Minecraft ที่เออเป็น Media File นะครับ โอเคครับขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาเช็คใน Minecraft ก่อนเลยนะครับผม ก็เข้าหน้าหน้า Minecraft นี้แล้วก็กด Setting ฮะแล้วก็ไปที่คำว่า Profile นะครับผมทุกคน นี่เห็นไหมตรงนี้ที่มันเขียนว่า File Storage Location เนี่ย ให้เพื่อนๆเปลี่ยนถ้าเกิดมันเป็น i application เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็น external ก่อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผมนะครับ เมื่อเราเช็คตัวเกมเสร็จนะครับผม ก็ให้กดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะ One Block by ที เอส โอ Gaming นะครับผมเนี่ย กดดาวน์โหลดเลยนี่ครับเห็นไหมโอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผม มานะครับผมต่อไปขั้นตอนต่อไปก็ให้ทุกคนไปที่ตัวจัดการไฟล์ของตัวเองนะครับผมผมเชื่อว่าทุกเครื่องต้องมีติดเครื่องนะครับ กดเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์เลยครับ นี่นะครับผม แล้วก็ให้เราหาไฟล์เมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดเข้ามาล่าสุดนะครับ เห็นไหมนี่น่าเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมหรือไม่ก็กดไปที่ไฟล์บีบอัดนะครับผมหรือคำว่า zip นะ กดเข้าไปครับ เห็นไหมมันจะมีไฟล์ล่าสุดนะครับผม อันแรกเลยครับ เราก็กดกดแช่นะครับ แล้วไปดูที่ข้างล่างนะครับผม มันจะมีให้เรากดไปที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็กดคำว่าคัดลอก หรือเครื่องอื่นเนี่ย ขอทำความเข้าใจก่อน เครื่องอื่นอาจจะมีคำว่าตัด คำว่าตัดกับคัดลอกเนี่ยมันเหมือนกันนะ มันก็คือเหมือนกับการย้ายไฟล์ทุกคนประมาณนั้นนะ ผมก็จะกดคัดลอกนะครับผม แล้วก็มันให้เลือกโฟลเดอร์ ผมจะเลือกใช้ที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลร่วมกันภายในนะครับผม กดเข้าไป แล้วก็ให้หาไฟล์เกมนะครับผม นี่เห็นไหม เกม G A M S นี่นะ กดเข้ามา เห็นไหม มันจะเป็น map ของ Minecraft นะครับผม ในคอมจุดโมแจงนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็นี่ให้หาคำว่า Minecraft World นะครับผม กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่าวางนะครับผม กดวาง ปึ๊บ เห็นไหม นี่มาแล้วนะ เห็นไหมครับ และหลังจากนั้นก็ให้กดที่ไฟล์ตัวเดิมที่เราเอามาวางในนี้นะ กดแช่เหมือนเดิมครับ กดเพิ่มเติมครับผม มันจะมีคำว่าบีบอัดนะครับผม ก็กดบีบอัดเลยครับ แล้วก็มันจะเขียนว่าบีบอัดไฟล์ไปยัง นี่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 กดตกลงไป นี่ มันจะบีบอัดให้นะทุกคน นี่นะครับ กดบีบอัดไป แต่คือของผมมีไฟล์อยู่แล้วไงเห็นไหมเนี่ย พอบีบอัดแล้วมันจะเป็นรูปตัวไฟล์อันนี้นะ มันจะไม่เขียนคำว่า zip นะผม มันจะเป็นตัวไฟล์เลย หลังจากนั้นเราก็กดเข้าเกม แล้วก็ไปเช็ค map ได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง SL JranPay กันด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชม ลาก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม